พาคุณผู้ชมครับลงใต้กันไปที่จังหวัดยะลาครับต้องบอกว่าหลังจากที่เกิดฝนตกหนักนะครับได้มีเหตุดินสไลด์นะครับทับเส้นทางนะครับและก็ขณะเดียวกันทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการระดมกำลังนะครับเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากเหตุฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ของจังหวัดยะลาตั้งแต่ช่วงของวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาครับทำให้ปริมาณน้ำสะสมน้ำป่าไหลหลากส่งผลให้เกิดดินสไลด์น้ำกัดเซาะถนนปิดทับเส้นทางหลายพื้นที่ได้รับความเสียหายนะครับอย่างเช่นบริเวณท้ายหมู่บ้านซอยปัดฉิมหมู่ที่หกตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับน้ำป่าได้เข้ากัดเซาะถนนนะครับทำให้ถนนเนี่ยพังเสียหายรถไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะครับบ้านกือลองหมู่ที่สองจนถึงบ้านตลาดนิคมหมู่ที่หกตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาครับน้ำกัดเซาะทางเบี่ยงเส้นทางนะครับได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันรถก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ครับในพื้นที่ของหมู่ที่สองหมู่ที่หกตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาก็ถูกน้ำกัดเซาะนะครับพังเสียหายเช่นเดียวกันได้มีการปิดเส้นทางนะครับแล้วก็เส้นทางบ้านสันติตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับช่วงบ้านปะตุปุโตะโปะนะครับ ตำบลเขื่อนบางลางนะครับก็เกิดเหตุดินสไลด์นะครับทับเส้นทางนอกจากนี้ก็ยังพบว่าในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับในพื้นที่ของตำบลตลิ่งชันบางพื้นที่เนี่ยก็น้ำนะครับได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนครับ
ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาก็ได้รับรายงานถึงเหตุสาธารณภัย สอง อำเภอด้วยกันค่ะ ก็คืออำเภอทานโตแล้วก็อำเภอยะหานะคะ ซึ่งได้รับผลกระทบไป สี่ ตำบล ห้า หมู่บ้านค่ะ ที่อำเภอทานโตนะคะ ก็มีจำนวน สาม ตำบลค่ะ ห้า หมู่บ้าน ก็คือตำบลคีรีเขตนะคะ มีจำนวน สอง หมู่บ้าน มีหมู่ที่สองค่ะ เกิดเหตุดินสไลด์จำนวน ห้า จุดบริเวณกิโลเมตรที่สี่นะคะ ไปจนถึงเขาพับผ้ารถยังคงสามารถที่จะสัญจรได้ปกตินะคะ หมู่ที่สามค่ะ เกิดเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ล้มหนึ่งต้นบริเวณกิโลเมตรที่แปด ดำเนินการแก้ไขค่ะ โดยวิธีการตัดกระแสไฟฟ้าตั้งแต่บ้านซอยเจ็ดนะคะ ไปจนถึงบ้านไทยพัฒนากิโลเมตรที่สิบเจ็ดค่ะ การไฟฟ้าบันนังสตาก็จะมีการเข้าไปดำเนินการแก้ไขในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะแล้วก็สองค่ะก็คือตำบลบ้านแหรนะคะจำนวนสองหมู่บ้าน หมู่ที่สี่ค่ะ เกิดดินสไลด์ปิดเส้นทางจราจรสาย สี่หนึ่งศูนย์ ยะลาเบตง หมวดทางหลวงทานโตนะคะ ก็มีการประสานงานนำรถ เจ ซี บี ค่ะ เข้าไปเกลี่ยเส้นทางสามารถที่จะสัญจรได้แล้ว หนึ่ง ช่องทางนะคะ หมู่ที่เจ็ดค่ะ เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนค่ะ ได้รับความเดือดร้อน แปด ครัวเรือน สถานการณ์ปัจจุบันระดับน้ำก็ลดลงแล้วนะคะ ตำบลแม่หวาดก็มีจำนวนหนึ่งหมู่บ้านค่ะคือหมู่ที่เก้าดินสไลด์ทับเส้นทางจราจรค่ะรถสามารถสัญจรได้หนึ่งช่องทางนะคะแล้วก็อำเภอยะหาค่ะจำนวนหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านก็คือหมู่ที่ห้าตำบลบาโระค่ะน้ำเนี่ยท่วมเข้าไปทางหมู่บ้านซีเซในนะคะระดับน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้ประชาชนค่ะให้เลี่ยงใช้เส้นทางสำรองไปนะคะสำหรับการให้การช่วยเหลือทุกภาคส่วนในพื้นที่ค่ะกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ประชาชนจิตอาสาก็ได้ร่วมกันออกไปซ่อมแซมส่วนที่เสียหายค่ะไม่ว่าจะเป็นสะพานถนนที่ชำรุดนะคะเข้าไปดำเนินการให้เร่งด่วนล่าสุดสามารถที่จะเปิดเส้นทางให้กับพี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาได้แล้วขณะที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาก็มีการโทรนะคะไปแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำสายบุรีบริเวณอำเภอรามันแล้วก็แม่น้ำปัตตานีบริเวณอำเภอบันนังสตาค่ะให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำที่อาจจะสูงขึ้นแล้วก็อาจจะล้นตลิ่งค่ะ
ส่วนในพื้นที่ราบนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่รับน้ำรอยต่อจากเขตเมืองสเตงนอกและก็เขตเมืองยะลานะครับเส้นทางสายตือเบาะสเตงนอกนะครับระดับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรรถเล็กนะครับอย่างเช่นรถจักรยานยนต์นะครับรถเก๋งก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะครับมีเพียงรถกระบะเท่านั้นที่ยังจะพอสัญจรไปได้นะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองยะลาเองเนี่ยก็ได้มีการนำกำลังนะครับเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็ดูแลความปลอดภัยนะครับในเส้นทางดังกล่าวซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็เล่านะครับว่าน้ำเนี่ยก็มาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ก็เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วหรือว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็ท่วมเช่นนี้เหมือนกันนะครับรอบนี้อาจจะหนักกว่าเพราะว่าฝนตกไม่หยุดนะครับขณะที่ทางด้านของเทศบาลนครยะลาเองนะครับก็น้ำก็ได้เริ่มไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับรวมไปถึงถนนหนทางแล้วก็ในชุมชนหลังวัดยะลาธรรมารามนะครับชุมชนหลังโรงเรียนจีนและก็อีกหลายพื้นที่รวมทั้งในพื้นที่ของฝั่งตลาดเก่านะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
นอกจากนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็มีการประกาศปิดเส้นทางเดินรถไฟสายใต้จากสุไหงโกลกยะลาแล้วนะคะเนื่องจากว่ารางรถไฟทรุดบริเวณเส้นทางตันหยงมัดถึงป่าไผ่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสจากเหตุอุทกภัยค่ะทำให้รถไฟทุกขบวนจากสุไหงโกลกงดเดินรถนะคะส่วนผู้ใช้บริการที่เดินทางโดยรถด่วนรถเร็วขบวนสุไหงโกลกถึงกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะจะให้บริการต้นทางถึงปลายทางจากสถานีรถไฟยะลาแล้วก็ขนถ่ายผู้โดยสารโดยรถยนต์นะคะสำหรับขบวนท้องถิ่นจะมีการเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดที่สถานีรถไฟยะลาส่วนบรรยากาศที่สถานีรถไฟยะลาก็เต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่เดินทางกันมากับรถเร็วขบวนสุไหงโกลกถึงกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะซึ่งมาจอดเทียบชานชาลาสถานีรถไฟยะลาที่มายืนรอกันเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะขึ้นรถทัวร์ไปยังจุดหมายปลายทางหลังจากไม่สามารถเดินทางต่อทางรถไฟได้ค่ะโดยประชาชนเขาบอกนะคะว่าเพิ่งเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมเป็นครั้งแรกที่จะต้องมาเปลี่ยนรถก็ต้องทำใจกับธรรมชาติที่เกิดอุทกภัยเกิดขึ้นนะคะ ในเบื้องต้นค่ะนายธาดาบุญเมืองนายสถานีรถไฟยะลาก็ได้มีการนำรถทัวร์มาให้บริการนำประชาชนค่ะไปส่งยังจุดหมายปลายทางที่สุไหงโกลกจำนวนหกคันคันละห้าสิบคนโดยมีผู้โดยสารนะคะประมาณสามร้อยคนค่ะเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารตกค้างแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนซึ่งในตอนนี้รถไฟได้มีการประกาศหยุดเดินรถแล้วตั้งแต่ยะลาลงไปค่ะผู้โดยสารก็รับทราบในบางส่วนนะคะเราก็ไม่ได้มีการจำหน่ายตั๋วผู้โดยสารก็ไม่มีตกค้างค่ะแล้วก็จะมีเฉพาะขบวนรถเร็วรถด่วนที่มาจากกรุงเทพสองขบวนเท่านั้นที่จะต้องเร่งขนผู้โดยสารค่ะ